สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีนะเร็วบัว
ก็บัวจ๋าสวัสดีสูงๆก่อนค่ะ ย่อสวยๆเร็วๆ
ช่วย ช่วยช่วย
สวย <laughs> มาเจอกับความน่ารักของช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักเนาะที่แม่ควานนะคะ วันนี้เราหยุดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะ ทางใบบัวช้างครอบครัวนะคะ มีสินค้าใหม่มานำเสนอคุณพ่อคุณแม่นะคะ
นี่ครับนี่
เดี๋ยวให้พ่อควานนะคะ มานำเสนอเนาะ ก็เป็นสินค้า handmade นะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่จ๊ะ ก็จะมีรูปนี่ช้างน้อยนะคะ
ครับ
ช้างก๊อปปี้พี่ใบบัวนะคะ
ยีราฟด้วยนี่
คุณแม่จ๋าช้างก๊อปปี้นะคะ เป็นผักตบชวาเนาะ เป็นผักตบชวาริมคลองนะคะที่เราเก็บมาเป็นผักตบชวาริมคลอง
แหมจะกินอย่างเดียวเลย
มีรูปช้าง รูปจิราฟ
รูปกวางไหนรูปกวางเนาะ
รูปกวาง ไหนเอากวางมาโชว์หน่อยคุณพ่อ
อันนี้รูปอะไรนี่
อันนี้รูปวัวค่ะ
โอ้ buffalo buffalo
<laughs> รูปวัวค่ะ แล้วก็มีรูป กวาง กวางเล่นเบี้ย นี่นะคะ
นี่ครับ เอาไว้ใส่แก้วก็ได้ครับใส่แก้ว
ใช่ ใส่แก้ว ใส่ปากกา ใส่ดินสอ เป็นของใช้เบ็ดเตล็ดได้นะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่จ๊ะ
ไม่ใช่ใส่ปากนะบัวนี่
นี่นะคะเป็นงาน handmade นะคะ
บัวจะใส่ปากอย่างเดียวเลย
ก็ เป็นงานของคุณตานะคะ ที่ได้ทำเนาะ ปกติคุณตานะคะ จะจัดจำหน่าย แกจะเดินขายในร้านอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะ แกก็ไปขายไม่ได้นะคะ แม่ควานก็เลย ช่วยสนับสนุนนะคะคุณตาก็เป็นครอบครัวเดียวกับเราเนาะ
อะไรอยากกินอย่างเดียวเลยบัวนี่
ให้แกทำนะคะ ก็ เอาสินค้าในครอบครัวเรานะคะ มานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ อันนี้เป็นช้างรูปพี่บัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เอฟซี
หน้าไม่เหมือนเลย
จ้ะ เหมือนมากนะคะ <laughs> เหมือนไหมเนาะ บัวเหมือนไหมลูก เหมือนไหม เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือนก็ใส่หน้าเลยไปเลย
หันมา
ใส่หน้าไปแล้วครับ
หันมา อาจจะเอาเหมือนแค่หูนะคะ นี่ตุยนุ้ยเหมือนตัวเองเลยเนี่ย
เหมือนเหมือนแค่เผือก
ก็ฝากด้วยนะคะ นี่หนึ่งชิ้นนะคะ ราคารวมส่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนะคะ นั่นคือราคาที่เราเอ่อรวมส่งแล้วนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นเอ่อจะเป็นของฝากของเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ พอเอาเอากวางมาดูหน่อย นี่รูปกวางนะคะ
นะครับ
ทาสเล็กเรียบร้อยนะคะ เงางามมากๆเลยเนี่ย บัวนี่กวางลูกกวาง นี่นะคะคุ้มมากๆนะคะเป็นสินค้าที่เอ่อผักตบชวาเนี่ยก็อยู่ริมคลองเราเนี่ยนะคะ
บัวจะกินอย่างเดียวเลย
พอเราตากแห้งเนาะ เราก็เอามาทำนะคะ สินค้าเนาะ เยอะตั้งไว้นะคะ ประดับในโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าจะ
ใส่แก้วก็ได้ครับใส่ตะกร้า
จะใส่แก้วนะคะเนาะหรือว่าจะเอ่อใส่พวกหวีนะคะ ใส่เป็นพวกปากกายางลบนะคะ
ยีราฟแบบนี้
ได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือหนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนะจ๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนเนาะ ก็มีหลายรูปแบบเลยเนาะ อ๋อมีหลายรูปแบบเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๊ะ อันนี้เป็นยีราฟนะคะยีราฟนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนค่ะนี่คือราคาที่รวมส่งแล้วนะจ๊ะเป็นสินค้า handmade เนาะใช้ของไทยนะคะอุดหนุนคุณตานะคะฝีมือคุณตาเนาะ ก็นี่นะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่นะคะสนับสนุนอยากซื้อเป็นของฝากนะคะอยากซื้อตั้งโต๊ะอยากซื้อไว้ในที่ทำงานนะคะ ประดับไว้ในห้องในเอาไว้ในรถก็ได้นะคะเอาไว้ใส่เป็นเอ่อพวกโทรศัพท์ก็ได้นะจ๊ะนี่ ใส่เอ่อของเบตเตอร์เลตได้หมดเลยนะคะเศษเหรียญเศษอะไรเนาะแต่ก็ฝากสินค้าของเราด้วยนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะแม่ท่านผู้ชมทุกท่านเลยเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนะคะราคารวมค่าส่งแล้วนะคะเป็นสินค้าของใบบัวช้างครอบครัวนะคะมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้ทำการอุดหนุนนะคะพอได้ค่าอาหารช้างนะคะพอได้ค่า กับข้าวของพ่อควานแม่ควานนะคะช่วงตกงานเนาะ นี่นะคะบัว เหมือนกันปะเนี่ยเหมือนกันไหม ยีราฟกับ ยีราฟ and elephant นี่นะคะก็ยังไงก็ฝากสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยนะคะ
ตัวเล็กกว่าบัวอีก
เอ่อที่ใส่ของเบตเตเลตนะคะจากผักตบชวานะคะผักตบชวาก็เราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเนาะผักตบชวาตรงที่พี่ใบบัวนะคะเล่นน้ำคลองที่คุณแม่คุณพ่อได้เห็นความน่ารักของนางนั่นแหละค่ะ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ สนับสนุนนะคะ ด้วยเนาะบัวเนาะ นี่นะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ก็ร้อนๆแบบนี้นะคะใบบัวก็อาบน้ำวันนี้ก็สี่รอบแล้วนะจ๊ะ บัวอุ้ยทำไมน้ำตาไหลอะ ดินทรายเข้าตาหนูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ดินเข้าตาแล้วนี่ เล่นอยู่คนเดียววันนี้พ่อควานก็ไปไถนานะคะ อ้วนตุ้ยนุ้ยนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจได้นะคะหนึ่งคอมเมนต์ของคุณพ่อคุณแม่นะคะคือกำลังใจของช่องเล็กๆของเรานะคะฝากติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวแล้วก็ฝากติดตามเพจใบบัวช้างครอบครัวใบบัวสาวตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ นี่เนาะใบบัววันนี้มาเสนอขายอะไรคะ ตะกร้าหวายเบตเตเล็ต อะไรผักตบชวาใส่ของเบตเตเล็ตน่ารักน่ารัก ฝากอุดหนุนสินค้าน้องใบบัวด้วยนะจ๊ะ เป็นสินค้า handmade นะคะสินค้าภายในครอบครัวเนาะ นี่ดูความตุ้ยนุ้ยของนาง สินค้าตัวนี้นะคะ ปกติเอ่อคุณตาเป็นคนจัดจำหน่ายนะคะ คุณตาจะจำหน่ายในเอ่อร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารที่แกเคยจำหน่ายก็แถวกรุงเทพนะคะจะแกจะจำแกจัดจำหน่ายในร้านพวกร้านคาราโอเกะร้านอาหารอย่างนี้เนาะ เดินเล่ขายนะคะ ก็ช่วงนี้โควิดนะคะ แกไปไหนไม่ได้เนาะแม่ควานเห็นก็เลย ก็ช่วยเหลือกันนะคะ เป็นช่องทางหนึ่งเนาะ ก็เรา นำจากคุณตามาจัดจำหน่ายอีกทีนึงก็เพื่อช่วยเหลือคุณตาให้คุณตามีรายได้นะคะ เราก็จะได้มีรายได้เนาะช่วยเหลือพอได้ค่าอาหารค่าหญ้าให้กับพี่ใบบัวเนาะแล้วก็เป็น เอ่อค่ากับข้าวให้พี่ใบบัวโอ้ค่ากับข้าวให้กับพ่อควานแม่ควานขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่างน้อยก็ สู้ๆนะคะ ช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่อง เป็นกำลังใจให้ทุกเชือก เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยเนาะ ฝ่าฟันวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนนะคะ ตะกร้าไว้ผักตบชวานะคะ ตะกร้าผักตบชวาไม่ใช่ตะกร้าไว้ตะกร้าไอ ที่ใส่ของเบ็ดเตล็ดผักตบชวานะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนะคะ รวมค่าส่งแล้วนะคะเนาะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ บัวจ๋า นี่เป็นกำลังใจให้ตุ้ยหนุ่ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วย สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาความน่ารักความสดใสมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมอีกครั้งนะคะ เอ่อติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ